สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาทำปลาสลิดแดดเดียวทอดกรอบ กับ แจ่ว มะเขือม่วงค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ เราจะทอดปลาก่อนนะคะ เตรียมปลาที่จะทำไปทอดค่ะ ให้เพื่อนๆทำตามคลิปได้เลยนะคะ ทอดปลาใช้ไฟกลางนะคะ อย่าให้น้ำมันไหม้นะคะ ปลาทอดเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราไปทำแจ่ว พริกมะเขือม่วงกันค่ะ ทอดปลาเสร็จแล้วเราจะไปตำแจ่วมะเขือม่วงกันค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบที่จะนำไปย่างค่ะ มะเขือม่วงค่ะ มีพริกกระเทียม มะเขือเทศ มะเขือม่วง พริกเขียวแดงค่ะ เราจะใช้น้ำใส่กระทะแล้วก็ต้มเขาก่อนนะคะ จนน้ำเขาหมด ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ค่ะ เราก็จะย่าง ให้มีกลิ่นหอมๆก็พอค่ะ ย่างเสร็จแล้วค่ะ ย่างสุกแล้วออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะมาแกะเปลือกกันค่ะ กระเทียมแล้วก็แกะเปลือกออกนะคะ แกะเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ มะเขือเทศ พริกเขียวพริกแดงค่ะ หอมแดงก็แกะเปลือกออกค่ะ ร้อนๆ มะเขือม่วงก็แกะเปลือกส่วนที่ดำๆออกอะค่ะ แกะเสร็จแล้วได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะไปตำกันเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างที่เราแกะเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ตำตำตำค่ะ ตำพอหยาบๆไม่ต้องละเอียดนะคะ แล้วเราจะปรุงรสกันค่ะ ใส่ผงชูรสน้ำปลา น้ำปลาร้า ใส่มะนาวนิดหน่อยค่ะ ต้นหอมผักชี คนคนคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ทานคู่กับปลาทอดที่เราทอดไว้ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ ผักสดอร่อยมากค่ะ คลิปนี้จะลาไปเพียงแค่นี้ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ